สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ GS855 ผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ผม Legend of Perseus ครับผมตำนานแห่งเทพ Perseus เกมใหม่ค่าย PG มาแรงตอนนี้ครับผมต้องจัดโปรโมชั่นดีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook กับ KU ผมถ้าพร้อมแล้วลุยนี่ครับผมท่านผู้ชมนะหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม เราจะมาใส่กัน bet ละ100เลยแล้วกัน มันเป็นตัวคูณนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็นแนวไหลแบบนี้นะใครชอบแนวนี้ห้ามพลาดนะผมท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะท่านผู้ชม เผื่อท่านกดไม่กี่เปิดอาจจะได้เลิกเลยก็ได้นะ ถ้ามันซื้อ free spin ได้จะ work มากนะหรือว่ามันซื้อได้ปะ เพอร์ซิว อุ้ยมีวายมาผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่ได้ไหลต่อเขาได้ตัวเคนะผมว่าบันเทิงนะ ภาพสวยตลอดนะเอ้ย scatter ไม่มาวะ ตัว A ครับผม ไม่มาท่านผู้ชม เกมใหม่มันต้องลองท่านผู้ชมนะเราลองทุกเกมนะผม ว่า scatter แม่งโหดแน่ๆท่านผู้ชม มาดิ scatter ไม่มาผม เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเกมใหม่อ่ะ มันไม่ slow scatter ให้เราเลยนะกี่ตัวเนี่ยต้องกี่ตัวเนี่ย เข้าหรือยัง3ตัวพอเหลือแล้วโอ้โห scatter ต้อง4ตัวแล้วท่านผู้ชมนะโอ้จะไหวไหมเนาะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอ้โหต้อง4ตัวเลยผมท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้อ่านนะ What the fuck ไม่น่าจะไหวอย่างเงี้ย เพราะว่าช่องมันน้อยมากอะท่านผู้ชม ผมนึกว่าเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นะ จ่ายก็ไม่แพงด้วยท่านผู้ชมนะงานเข้าแล้ว มาไหมผมอีกตัวหนึ่งครับผม scatter โอ้โหไม่มาผมว่าแม่ง3ตัวก็เหลือกินแล้วนะนี่แม่งต้อง4ตัว มันไม่ได้คูณทุกรอบนะผมท่านผู้ชมนะเหมือนมันสุ่มอ่ะ เนี่ยไม่คูณนะท่านผู้ชมนะ อ๋อมันต้องชนะรอบสองเหรอ เหมือนมันจะรวบรวมไว้ก่อนนะท่านผู้ชมดูดิแล้วค่อยคูณทีเดียวครับผม โอ้โหไม่ชนะอีกรอบวะไม่งั้นคูณ10นี่ 6,000 แล้วจบแล้วจบเกมแน่นอนนะ โอ้โหไม่ได้ครับผม10,000 เว มาสูตรเทอร์โบต้องทำงานแล้ว30รอบวัดเลย สวยครับผมคูณ11นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหคูณเยอะมากครับผมท่านผู้ชมนะ แต่ต้องชนะรอบ2ด้วยครับผม ต้องไหลไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะเกมนี้มันเน้นไหลนะ โอ้โห scatter โอ้ฟรีจัดเลย ได้เรื่อยๆนะผมว่านะเกมนี้นะเรื่อยๆครับผม แต่เป้าหมายของเราคือ scatter นะท่านผู้ชมนะ อีกตัวเดียวผมท่านผู้ชมนะมาไหม โอ้โหวายมาไม่ได้อะไรครับผม มาผมกำไรมา1,000นะเนี่ยเอาต่อดิ GS855 เอาหน่อยเถอะ เกมใหม่ด้วยครับผม โอ้ยคูณอย่างโหด ไม่ไหลว่ะตัว J โอ้โหเพื่อนเอ้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย โอ้โหไม่มา scatter โคตรยากอะไม่มีซื้อฟรี spin วะ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละเข้าพอดีครับผมท่านผู้ชมนะโอ้โหกว่าจะเข้าครับผมภาพสวยมากแบบนี้ไปลองกันหน่อย ว่ามันจะมีอะไรโหดนะผมก็อยากรู้เหมือนกันท่านผู้ชม คูณมันจะล็อกไว้แค่นั้นแหละความคิดผมนะ ไหลจัดอะท่านผู้ชมเอ้ย คูณมันจะล็อกไว้ไหม ล็อกไว้ครับผมท่านผู้ชมนะมันโหดตรงคูณล็อกนะท่านผู้ชมนะ แต่มันเราต้องไหลเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรก็คือจบนะ โอ้เรียบร้อยท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ไม่เฉยๆอะผมว่าไม่โหด โอ้โหไหลฟรี78เปิด เลิกนะท่านผู้ชมนะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมท่านผู้ชมนะก็พอได้นิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย